ครั้งเมื่อหนุมานได้เป็นทหารเอกของพระราม หนุมานถือเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้พระรามเอาชนะทศกัณฐ์ได้วีรกรรมที่สำคัญของหนุมานก็คือการเหาะไปยังเทือกเขาหิมาลัยเพื่อนำเอาสมุนไพรกลับมารักษาบาดแผลให้แก่พระลักษณ์แม้ว่าพวกยักษ์จะขัดขวางหนุมานทุกทางแต่หนุมานก็มีชัยชนะเหนือศัตรูทศกัณฐ์ได้ส่งบริวารมากมายฆ่าหนุมานโดยตั้งรางวัลไว้ว่าหากผู้ใดสามารถฆ่าหนุมานได้อย่างสำเร็จ อาณาจักรให้ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของผู้นั้นแต่ก็ยังไม่มียักษ์ตัวใดที่จะสามารถปราบหนุมานได้ยักษ์ส่วนใหญ่มักจะถูกจับขาเหวี่ยงกลับไปยังกรุงลงกาจนตกลงมาตายหน้าบัลลังก์ของอสูรลาบทั้งสิ้น หนุมานก็ยังไม่สามารถจะหาสมุนไพรพบหนุมานจึงแบกเอาภูเขาไปทั้งลูกแล้วเหาะกลับไปยังพระรามจนทำให้เกิดเป็นลมวน เพื่อเหาะผ่านกรุงอโยธยา
ทุกขยะมาระหังโตโอมนะโมพุทธายะติติโม นารัง ยาติโตมาเตเมโตมามา พุทธายะยา โอพุทธายะโอ พุทธังบังเกิดธรรมังเกิดสังฆังเกิดมาเกิดด้วย บังเกิดนะมาให้หนุมานะให้ปรมิธีอันเป็นมหามงคลพุทธังเปิดให้ปรมิธีจงบังเกิดพุทธังบังเกิดอิทธิฤทธิพุทธังอิทธิฤทธิธรรมังสังฆังด้วยสังวิทาทีมะสังฆังคุปสิทธิเมด้วยสังวิทาสิทธิมะอีติปิโสติเตมะอิเมนะอิโตติมะอิเมนะอิโตติมะอิเมนะ ทำเกิดโอมทาง
หลังเลิกงานมาเลย คืนนั้นอ๋อยังไม่ไปใช่ไหม